ทายซะก่อน อันนี้ทายอีหยัง
ใช้หน้าต่างอะไร
นะ
ให้ยายครับให้ยาย
สันวันแม่
ให้หน้าที่เจริญรุ่งเรืองเด้อ
สุขสันต์วันแม่นะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะ
ลาลาเด้อลูกเด้อเลี้ยงง่ายๆสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีครับตลก ค่ะ
ง่ายๆจะเรายาก
สุขภาพแข็งแรง
มาทายดูกัน
สวัสดีครับออโต้
โอ้ยจะรวย
โอ้ตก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 น่าสั่นไป สวัสดีครับผม
สุขสันต์วัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุขสันต์วันแม่ขอให้คุณแม่มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
จ้า
ให้ออโต้มีสุขภาพดีนะครับลูกๆหลานๆก็อยู่ดีสบายทุกคนนะครับเนาะ
คือกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ
อันนี้คุณตาเป็นผู้ท้ายให้
โอ้ยโตอยากได้บ่ลูกโตอยากได้ครับโอโตอยากได้
สวัสดีครับออโต้ครับ
เอาหอมกันหอมเลยหอมหอม
เอาแม่ก็
หอมเอ้ย
หอมแล้วเอาหัวตำ
หอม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 
แม่ลูกครับ
หอม
อืม
เป็นที่เอาได้เนี่ย
ถ่ายรูปเดียว
อยู่สองคนเพิ่นจังหอมดี
อืม